ว่าไง
เฮ้ย นี่แกส่งงานให้คุณโอ๋ยังเนี่ย เขาโทรตามฉันจิกจิกจะตายแล้วเนี่ย
กำลังอัปโหลดอยู่ นี่ ฉันลืมที่ชาร์จแบตไว้ที่คอนโดแกเนี่ยแต่โชคดีที่คนแถวนี้เขามี
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ เข้ามาได้ไงเนี่ย ไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย
เอาที่ชาร์จแบตมายืมหน่อยดิพอดีพี่ลืมไว้บนรถ
นู่นพี่อยู่บนโต๊ะพี่มาเลยนะ
หยิบให้หน่อยไม่ได้ เฮ้ย
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน